สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดูทุ่งทุกท่านครับผมจักริดจากเพจดูทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่านใช้นะครับเพจนี้ครับเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ถึงเล่าให้ฟังถึงสรรพคุณของดูทุ่งแบบหัวสดนะครับก็มีส่วนที่ไปขุดมานะครับ <laughs> วันนี้ได้สองคลิปเนี่ย นะครับ หัวสดๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ เป็นหัวยาวๆอันนี้ไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่ก็ยังโอเคอยู่ หัวที่ใหญ่ๆหน่อยก็จะมีแบบนี้นะครับจริงๆมันยาวกว่านี้นะครับมันมีบางส่วนที่แพ็คกล่องไปแล้วนะครับแพ็คลงกล่องแล้ว พวกนี้จะเอาไว้ฝานหมักนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวที่มันใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็ อ้วนอ้วนป้อมป้อม หัวที่มันมีลักษณะแบบนี้นะครับอ้วนอ้วนป้อมป้อม เพราะว่ามันเกิดอยู่ในดินดินตมดินโคลนนะครับนี่ดินมันรัดมันก็เลยไม่ยาวแต่ว่าต้นไหนที่เขาเกิดดินทรายนะดูอย่างต้นเล็กๆนะครับนี่ แค่ต้นเล็กๆนะครับ เกือบจะคืบเขาจะแทงได้ยาวนะครับ แบบเนี้ยครับนี่เขาจะแทงได้อีกยาวนะครับแทงต่อได้อีก แทงต่อไปได้ใหญ่ไปได้อีกนะครับเกิดบนดินทรายเนี่ยครับ ทีนี้ก็มาเล่าถึงสรรพคุณของดูทุ่งแบบหัวสดนะครับ ตามตำนานโบราณนะครับแบบหัวสดนี่เรา โบราณเขาจะเอาเนื้อของเขานะครับเหมือนที่ผมทำคลิปให้ดูนะครับลองไปไล่คลิปก่อนๆนะครับทุกท่านก็ลองดู เอาหัวเขาแบบนี้ครับนี่แกะเปลือกออกแล้วก็ใช้หัวแบบนี้นะครับ หัวแบบนี้นะครับทุกท่าน หัวที่เอาไปใช้นะครับเป็นหัวเราแกะเปลือกออกนะแล้วก็เอาหัวเนี่ย โบราณก็ ในการเพิ่มขนาดนะครับนี่เอามาฝนทานะครับฝนฝนหรือว่าเอาไปทุบหรือว่าเอาเคี้ยวเคี้ยวแต่ห้ามกลืนนะครับ ทำไงก็ได้ให้มันแฉะๆแล้วก็มีน้ำซึมออกมานะครับนี่อันนี้มีน้ำอยู่ นะครับบีบบีบเอาทุบๆเอาก็ได้นะครับนี่เห็นไหมครับนี่ มีน้ำนี่เราก็เอามาทาอีจุย เห็นผลแค่ชั่วข้ามวันนะครับนี่ แต่ว่าก็จะมีฤทธิ์ร้อนนะครับ ฤทธิ์ร้อนก็คือ เราทาแล้วเนี่ยถ้ามันรู้สึกร้อนวืดๆนะเราล้างออกนะครับ เราทา นี่สรรพคุณหลักๆของเขานะครับ ก็จะเป็นน้ำแบบนี้ครับ นอกจากการทาเพิ่มขนาดนะครับ ต่อไปก็ หัวแบบนี้ครับ เป็นยาระบายนะครับ คนโบราณเขาก็จะแกะออก นะครับแกะออกแกะเปลือกออกแล้วก็เอาเนื้อข้างในมันนะครับแบบนี้แหละ ท่อนประมาณนี้นะครับถ้าใครไม่ถ่ายใครที่เป็นท้องมารท้องอืดมากๆธาตุหนักๆท่อนขนาดนี้นะครับ เคี้ยวเลยกลืนเลยถ้าเคี้ยวกลืนมันจะแสบๆคอนิดนึงนะครับบางคนเขาก็เอาไปกินกับฝรั่งบักซีดาบ้างกินกับอ่าบักโกฝาดๆบ้างนะครับ บางคนเขาก็อ่าเลียเลียเลียกลืนลึดเลยนะครับ นะครับ แต่ถ้าใครที่กินไม่ได้แบบนี้นะครับ รู้สึกมันไม่ดีเราเขาก็มีอีกตำรับหนึ่งก็คือเอาไปตำทำเป็นส้มตำนะครับตำใส่พริกใส่เกลือใส่น้ำปลาร้าเหมือนกันทุกอย่าง แล้วก็ ปรุงรสปรุงเครื่องกินนะครับ แล้วก็ตักกินสักสองช้อนนะครับ มันก็ช่วยให้ถ่ายนะครับ ถ่ายออกระบายออก อาการก็อย่างที่ผมบอกในคลิปก่อนก็คือ มันถ่ายเนี่ยมันอาจจะถ่ายเยอะถ่ายมากถ่ายน้อยแล้วแต่ธาตุคนนะครับ บางคนธาตุอ่อนก็อาจจะถ่ายหลายทีหน่อย บางคนธาตุแก่ก็อาจจะถ่ายน้อยหน่อยเงี้ยครับ ทีนี้ในการถ่ายเนี่ยเราปล่อยให้มันถ่ายไปสักสองสามครั้งก่อน หลังจากนั้นเราจะรู้สึกหิวน้ำบ้างหิว ให้เรากินน้ำลงไปเยอะๆนะครับ กินน้ำลงไปเยอะๆ แล้วก็กินข้าวกินอาหารตามลงไปเนี่ย ฤทธิ์เขาก็จะหายไปนะครับ มันจะไม่ มันจะไม่ปวดมวนท้องไม่ถ่าย บางคนกังวลอยากจะไปหาหมอลองกินแล้วอยากไปหาหมอเป็นนั่นเป็นโอ้ยผมว่า แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ นานาจิตตังแต่ละท่านไม่เหมือนกัน นะครับ ก็คือไม่ต้องกังวลมากนะครับ ไม่มีใครตายเพราะกินดูทุ่งนะครับ นี่ เอาไปกินเป็นยาระบายนะครับ กินน้อยๆเป็นยาระบาย กินเยอะๆเป็นยาถ่ายนะครับ ดีกว่ามะขามแขก ดีกว่ามะขาม ดีกว่าบักค้อนะครับ ต่อไปก็ตำรับการ เสริมสวยนะครับ ก็คือการทาหน้าขาว ก็นี่แหละครับนี่ แกะออกมาก็เอานี่แหละ เอาไปทุบให้มันแหลกๆ หรือว่าเอาไปขูดๆ เหมือนคลิปที่ผมทำหลายคลิปแล้วลองดูนะทุกท่าน <laughs> ขูดให้มันแหลกๆ แล้วก็ไปผสมน้ำซาวข้าวนะครับ ผสมน้ำซาวข้าวเสร็จก็เอามาพอกหน้านะครับ เอามาพอกหน้าเราเนี่ยก็คือพอกพอกหน้า พอกหน้าเนี่ยอย่าพอกเกินห้านาทีนะครับ ไม่ว่าคุณจะผสมมากผสมน้อย พอกไว้แค่วันละสามถึงห้านาทีเนี่ย ถ้ามันรู้สึกตึงตึงอุ่นๆนะล้าง เอาไปล้างออก ถ้าทำไม่เป็นหน้าก็จะลอกนะครับ ลอกแดง แต่ถามว่ามันเน่ามันเละไหมไม่เน่าไม่เละนะครับ ไม่มีใครเป็นหน้าเน่าหน้าเสียโฉมเพราะดูทุ่งมาแต่โบราณแล้ว แต่มันลอกมาก บางคนลอกมากมันก็จะเป็นขุยๆนะครับ ก็จะดูแบบ ไม่ดีหน่อยช่วงแรกๆ แต่พอมันลอกเสร็จพอมันปรับตัวหายมันก็โอ้หน้าขาวใสขึ้นนะครับ ทีนี้การใช้เอาง่ายๆเลยก็คือเราพอกหน้าก่อนที่เราจะอาบน้ำพอกก็ลูบเบาๆนะครับลูบให้มันทั่วผสมน้ำซาวข้าวนี่แหละง่ายสุด แต่ถ้าขยับมาหน่อยก็ผสมกับธนาคา นะครับ หรือว่าผสมนมสด บางคนก็ผสมโยเกิร์ตนะครับ แตมตามแต่ตำรับ บางคนก็ผสมกับไพรเอ้ยขมิ้นนะครับ ขมิ้นอ้อยนี่ดีมากถูกกันมากกับดูทุ่ง ก็เอามาพอกนะครับ พอกไว้สักห้านาที แล้วเราก็อาบน้ำล้างหน้าตามปกติ พอกก่อนที่เราจะอาบน้ำล้างหน้าตอนเช้านะครับ พอเราอาบน้ำล้างหน้าแต่งตัวเสร็จอย่าลืมทาครีมกันแดดนะครับ ต้องทาครีมกันแดดทุกครั้งที่เราใช้ดูทุ่งแบบสดนะครับ แต่ผมก็จะเน้นแบบ การทาเพิ่มขนาดชายนะครับนี่ นะครับ หรือว่าถ้าจะเอามากินนะครับ ห้ามกินดูทุ่ง แบบสดๆนะครับ ห้ามกินดู่ทุ่งแบบสดๆ คือเอาหัวสดมาต้มกิน มันก็จะได้ฤทธิ์ระบายนะครับ ถ้ากินสดๆเลยก็จะได้ฤทธิ์ระบายนะครับ ถามว่าฤทธิ์ในการกระตุ้นกำหนัดกระจายเลือดกระจายลมอะไรอย่างอื่นมันมีไหม มันก็ยังมีนะครับ แต่ว่ามันจะน้อยกว่าแบบแห้งนะครับ แบบแห้งที่เราทำแห้งแล้วเรามาต้มเนี่ย มันจะเยอะกว่านะครับ ฤทธิ์ต่างฤทธิ์ระบายก็จะลดลงนะครับ นี่ก็คือสรรพคุณหลักๆอีกด้านหนึ่งของดู่ทุ่งนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ